ไปต่อกับกิจกรรมหัวใจหลักเครื่องกลนะคะ วันนี้น่าจะวันสุดท้าย หมายถึงเควสของเขาเนี่ยเป็นวันสุดท้ายแล้ว ไง แต่ทรัส เกือบไปแล้ว ทำระเบิดอีกแล้วเหรอ อีกนิดเดียวเท่านั้น ทำอะไร เอ๊ะ เหมือนเครื่องจะควันขึ้น ทำไมเหงื่อท่วมแบบนั้นล่ะ เหมือนกำลังจะทรุดลงยังไงอย่างนั้นแหละ ไม่ใช่เหมือนกำลังจะทรุดแต่ฉันทรุดแล้วเนี่ย ล้มเหลวเหรอ เกือบล้มเหลว เออ แต่ควันมันขึ้นแล้วนะ ยังดีที่ฉันหูตาไวก็เลยรีบปรับปรุงอย่างเร่งด่วน จนในที่สุดก็กลับมาเสถียรอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ธาตุเหล่านั้นกำลังค่อยๆหลอมรวมกับวัตถุดิบที่รวบรวมมาได้ ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงๆนะ ถ้าแขวนพลัง เออ ถ้าแขวนอะไรล่ะ ถ้าควบคุมพลังงานนะ ธาตุได้ไม่ดีแล้วก็ ฉันคงได้ไปแข่งขันกับตระกูล ตระกูลอะไรนะ นากาโนฮาระ อันนั้นเขาเป็นดอกไม้ไฟไหมล่ะ คือหมายถึงว่าทำดอกไม้ไฟของใครจะสว่างไสวกว่ากัน คือเขาจะเครื่องระเบิดแล้วสินะ ไหนก่อนหน้านี้บอกว่ามันจะไม่ระเบิดไง ที่ฉันบอกนั่นหมายถึงว่าของเล่นจะไม่มีการระเบิดต่างหาก แต่ฉันไม่เคยรับประกันว่าเครื่องผลิตของเล่นจะไม่ระเบิดนี่นะ เออ ก็ได้ แต่ครั้งนี้เป็นเพราะว่าพวกเธอขอช่วยเหลือในการทดลอง ถ้าทำการผลิตทันทีแล้วก็อย่าว่าแต่ผลิตของเล่นสักชิ้นเลย กระทั่งตัวเจ้าเครื่องจักรยักษ์เองก็อาจจะไม่เหลือชิ้นดีเลยก็ได้ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว และก็คือการเปิดใช้งานแกนหลัก อือฮึ เอ่อ ได้ยินคุณพูดก่อนหน้านี้ว่ามันเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตธาตุใช่ไหม ใช่แล้ว บนตัวของสิ่งมีชีวิตธาตุจะมีพลังขับเคลื่อนที่ทำให้พลังงานธาตุไหลเวียนอย่างต่อเนื่อง การนำพลังงานธาตุนั้นไปใส่ในเครื่องจักรก็คือขั้นตอนสุดท้าย ถ้าผลิตของเล่นได้สำเร็จก็จะสามารถผลิตออกมาได้เรื่อยๆ แล้วก็ใช้ของเล่นในการชำระหนี้สินที่ติดค้าง จากนั้นก็ทำกำไรก้อนโต แล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายในอินาซึมะ อ้าว แล้วคุณไม่กลับไปที่บ้านเกิดหรอ ฟองเตนนั่นน่ะ เออ ฟองเตนเหรอ พวกเธอยังไม่เคยไปที่นั่นสินะ ถ้าพวกเธอได้ไปก็คงจะรู้เองแหละ มันมีปัญหาทุกเมืองเลยใช่ไหม สำหรับผู้คนบางส่วนที่นั่นเป็นประเทศที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แต่สำหรับอีกส่วนหนึ่งที่นั่นก็แค่สถานที่แห่งความโศกเศร้าและผิดหวัง เจอมีมอนแตดที่ดูดีที่สุดแล้วงั้นเหรอ ระบบพลังงานของที่นั่นค่อนข้างพิเศษ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะคงสภาพอยู่ได้อีกนานแค่ไหน ก่อนที่มันจะล่มสลาย การหาพลังงานมาทดแทนจึงเป็นสิ่งจำเป็น แต่การเปลี่ยนแปลงมักยากกว่าที่คิดไว้เสมอ และผลก็คือ ฉันก็ออกมาจากที่นั่นคนเดียวเพื่อค้นคว้าแหล่งกำเนิดของพลังงานอื่นๆ ที่จริงเจ้าเครื่องจักรยักษ์ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ฉันใช้วิจัยพลังงานใหม่ด้วยกัน ดังนั้น เอ่อ มันจึงยังไม่เสถียรเท่าไหร่นะ ถ้าไม่ระวังให้ดีอาจเกิดการระเบิดได้ แต่สักวันจะต้องหาทางออกด้วยพลังงานที่ดีได้แน่ ถึงตอนนั้น ฉันจะได้เดินทางกลับไปยังฟอนเตนได้สักที โอ้โห เลิกพูดเรื่องพวกนี้ดีกว่า มาเตรียมกระบวนการสุดท้ายกันเถอะ ก่อนที่จะกลับไปยังฟอนเตน ฉันจะได้ใช้ชีวิตแบบไหนในอินาซึมะก็ต้องพึ่งพาเธอแล้วนะ ทำไมเราเป็นความหวังของทุกคน กำจัดสไลม์สามตัวเพื่อรับคอ พอพลูชั่นสามชิ้น ไปกำจัดตรงไหนนะ เมื่อกี้ทำไมไม่รีบกดเหรอ นำทาง กำจัดต้องติดตั้งไอเทมขนาดเล็ก กำจัดสไลม์ตัวไหนก็ได้งั้นเหรอ
I never embark on a journey without a good.
มาเราติดตั้งไอเทมกันก่อน เสร็จแล้วก็กำจัดสไลม์สามตัว แถวมอนแตดน่าจะหาสไลม์ง่ายสุดไหม อินาซึมะจำไม่ได้แล้วว่ามีตรงไหนบ้าง แต่ตรงเนี้ยมี นี่ไงล่ะ จิ้ว กำจัดไปแล้ว เสร็จแล้วก็หาอีกตัวหนึ่ง นั่นไง เลเซอร์ หนูจะแข็ง ติดเป็นน้ำแข็งตรงนี้ไหมเนี่ย นี่ไง กำจัดสไลม์ง่ายได้เลย ต้องต่อไปตามหาสเปกเตอร์ โอ้โห สเปกเตอร์งั้นเหรอ ถ้าตามหาสเปกเตอร์แล้วก็นะ รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวๆนี้ ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันเกิดมา นี่ไง เขาใช้กี่ตัวนะ มันอย่าฮิวกันนะลูก แช่แข็งไว้ก่อนแล้วกัน น่าจะได้ผลนะ จึ๊บมา โอ้โห มันไม่ยอมให้เราแช่ด้วย ฟิว ได้ไหม หนูอย่าฮิว โอ้โห เปียกหมด อืม จะเป็นอะไรนะฮะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไฮโพธสิตจะทำของเล่นต้องไปจำจัดไฮโพธสิตด้วยเหรอฮะ กำจัดไฮโพธสิตเพื่อรับคอพอเช่นสี่อัน ไฮโพธสิตตัวไหนก็ได้เหรอ มันมีไฮโพธสิตกี่ตัวนะ ไฮโพธสิตตัวนี้ได้ปะล่ะ ตัวนี้ละกัน มาเลย อุ้ย
I let my guard down.
น้อง มาจริงเลย
Rain outlines your fate.
ไหวไหม มันเนี่ยไหวใช่ไหม อุ้ยตา อยู่
Incinerate!
เอาเยอะๆ กินชิวฉัน
Know my sword!
ปะปุ้มจ้า เล่นอยู่เป็นสองตัวเหรอเนี่ย ทีมมีสี่ตัวไม่ใช่เหรอ ไอ้ยา อุ้ย อุ้ย ทำไมมันเปลี่ยนเป็นท่านี้อ่ะ เดิมทีไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ อืม อืม เร็ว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 ต้องทำเวลา เย็นเฟย รู้สึกว่างานของวันนี้ยุ่งยากกว่าเดิม แต่ยังดีที่ทำสำเร็จแล้วไปม่อนฉันอ่านไม่ทัน กลับไปหาเขาสินะ ไป ว่าไง หือ เท่านี้กระบวนการทั้งหมดก็ครบถ้วนแล้ว เอาแบบนี้ดีกว่า ให้เธอเป็นคนวางเครื่องรวบรวมวัตถุดิบลงบนเครื่องจักรก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าผลผลิต เอ้ย ไม่รู้ว่าผลิตของเล่นแบบไหนออกมาแต่ รู้สึกตื่นเต้นอยู่หน่อยๆแฮะ นี่คุณไม่รู้หรอกว่าจะผลิตของเล่นแบบไหน ก็นี่แหละจุดที่น่าสนุกของเจ้าเครื่องจักรยักษ์ เพราะว่ามันเป็นการ ประมวลผลที่ต่างกันไปตามวัตถุดิบที่แตกต่างกัน จะออกมาเป็นอะไรก็ต้องดูว่าเธอเก็บอะไรมา มาติมาลองกันเถอะ อ้าว เหรอ เริ่มสร้าง สร้างเสร็จแล้ว ได้อะไรมาเนี่ย คูปองแลกรับหมายเลขเก้า นี่มันกาชาปอง อะไรเนี่ย ฮะ เควสอะไรล่ะ ไม่เควสแล้ว นี่เป็นของเล่นที่ผลิตออกมาจากเครื่องจักรของฟองเตนจริงเหรอ รู้สึกว่ามันไม่ตรงกับภาพลักษณ์ของ เมืองนี้ที่ฉันนึกไว้เลยนะ ถ้าแค่สร้างหุ่นยนต์ของเล่นสไตล์ฟองเตนแล้วก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจหรอก ความจริงแล้วฉันได้เพิ่มความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นในแบบที่ฉันเข้าใจลงไปด้วย ตอนอ่าต้องเป็นของที่ใกล้เคียงกับชาวท้องถิ่นเท่านั้นจึงจะได้รับการตอบรับจาก ลูกค้า มันจะได้รับความนิยมจริงๆเหรอ ตอนแรกก็คงจะถูกเข้าใจผิดแน่นอนอยู่แล้ว แต่ตราบใดที่มุ่งมั่นพยายามและพัฒนาผลิตภัณฑ์จะต้องเอาชนะใจพวกเขาได้แน่นอน เขาก็มีมองโลกในแง่ดีเนาะ แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้ถือว่าสำเร็จในการผลิตรอบแรกแล้ว ยังไงล่ะ สนุกมากไหม พอประมาณแหละ งั้นๆน่ะ เข้าใจแล้ววัตถุดิบในอัตราส่วนเท่านี้สามารถสร้างของเล่นแบบนี้ออกมา งั้นฉันขอเก็บเจ้านี่เข้าไปไว้ในคลังของฉันก่อนก็แล้วกัน และอีกอย่างคูปองนี้ฉันให้เธอนะ มันสามารถใช้แลกหุ่นยนต์ที่มีดีไซน์เดียวกับหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ ถ้าเธอชอบดีไซน์นี้แล้วก็หลังจาก ฐานการผลิตเริ่มมั่นคงแล้วเธอค่อยเอาคูปองมาแลกก็แล้วกันนะ แค่นี้ก็เป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่ผลิตออกมาได้ ฉันจะต้องทำการตรวจสอบให้ดีซะก่อน เอาแต่ทำของเล่นที่ระเบิดได้มันก็ไม่ใช่เรื่องอะนะ เออ ก็รู้จักแบบความปลอดภัยเหมือนกันนี่ บันทึกปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทดสอบฉันดูก่อนนะ ถ้าอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพยังต้องอ่าปรับปรุงอีกเล็กน้อย คิดไม่ถึงเลยว่าเมื่อเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้ เขาจะทำได้จริงจังขนาดนี้ อ๋อ นี่เป็นไฟมอนพูดเหรอ ฉันอยู่คนเดียวในต่างบ้านต่างเมือง ดี สิ่งที่พึ่งพาได้ก็มีแต่เจ้าเครื่องจักรนี่กับฝีมือด้านการผลิต ถึงจะถูกพวกโดชินจับกุมก่อนหน้านี้ เรียกฉันว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ เอ่อ อ๋อ คือ แต่อย่าดูถูกเจ้าสิ่งประดิษฐ์แปลกประหลาดตอนนี้ที่ เอ่อ ที่มันจริงจังขึ้นมา ฉันขอทำการปรับปรุงบางส่วนก่อน และอีกสักระยะมันคงสามารถเริ่มการผลิตได้อย่างเป็นทางการ ซึ่งตอนนั้นเธอเองก็ต้องมาช่วยฉันด้วยนะ เอาแล้วไม่ทำเองล่ะ ให้ฉันช่วยอีกแล้วเหรอ เควสเสร็จแล้ว แล้วกิจกรรมมีอะไรให้เราเล่นเพิ่มไหมอ่ะ นี่ไง มีการสร้างตามเนื้อเรื่อง อันนี้รับไปก่อน หนึ่ง เสร็จแล้วก็ ส่วนอื่นล่ะ มีสร้างแบบอิสระ กดล็อกในอีกเจ็ดชั่วโมง แล้วสมุดภาพสินค้าล่ะ ยังไม่มีหรอ อ๋อ เราได้แบบที่เก้ามา ทุกคนจะได้แบบคนละแบบกันตามที่อุปกรณ์วัตถุดิบที่เก็บไป ดอกไม้ผลไม้ธาตุไฟ พลังขับเคลื่อนหลักเป็นสเปกเตอร์ อ๋อ น้องอ้วนกลมจัง แล้วรางวัลการท้าทาย สร้างสินค้าทดลองสองชิ้น สามชิ้น ได้รับคูปอง สามใบ แลกเปลี่ยนสินค้าทดลองสามชิ้น ส่งคูปองให้เพื่อนหนึ่งใบ อือฮึ แต่ว่าเรายังสร้างแบบอิสระไม่ได้สินะ
The case before us is a strange and unprecedented one indeed.
เพราะว่าต้องรอมันปลดล็อกก่อน หรือว่าเราสามารถสร้างได้เลย ฮึไหนลองคุยหน่อยสิ เอาเป็นบทสนทนาเดิมเลย ไม่มีอะไร น่าจะต้องรอส่วนต่อไปวันพรุ่งนี้นะ ต้องรอส่วนต่อไปของวันพรุ่งนี้ โอ้ พรุ่งนี้แล้วก็จะสร้างได้เรื่อยๆเลยใช่ไหม เย่ งั้นส่วนของวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ ไว้ต่อกันคราวหน้าวันพรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ